ยืนตรงคีย์บอร์ดเลยลูก
ทำผมอะไรมา
มีไมค์มีไมค์ กลับมากลับมา
เสียงใหม่
เสียงชัดไหมคะพี่
ชัดชัดชัดมาก
ได้แค่นั้นค่ะ พอ
คุณครูหยบไม่ได้เลยอ่ะ
พอแล้วพอแล้ว
อยู่ตรงนั้นแหละอยู่กระจกนั้นแหละ
พี่หนูอ่ะ
ขยับเข้ามา
ชัดมาก
ขยับมาหน่อยอ่ะ
ยืนได้ยืนได้
ยืนได้
อุ้ยพี่หนูอ่ะดีใจมากเลยที่แบบ แบบเขาได้มีโอกาสให้เราได้มาเจอกันแบบเห็นเห็นตัวเป็นๆอีกทีนึงอ่ะหนูอ่ะก็คิดถึงพี่อ่ะพอพอพี่มาใช่ปะพี่อย่าทำหน้าอย่างนั้นนี่พอพี่มาใช่ปะแบบ แบบ ดีใจแบบบอกไม่ถูกอ่ะเพราะว่ามันแบบมันคิดถึงก็คิดถึงไง เออแล้วแบบก็รู้สึกดีใจที่แบบได้ได้มาอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันอีกอะไรเงี้ยแล้วก็เออ เออ ก็ อะไรอย่างเงี้ยตื่นเต้น แล้วก็หนูอ่ะก็ก็ยังคิดถึงพี่เหมือนเดิมยังรักพี่พี่ทุกคนเหมือนเดิม จริงๆถึงแม้ว่าเราจะแบบไม่ได้เจอกันนานอะไรเงี้ยแต่ก็ความผูกพันมันก็ยังอยู่เหมือนเดิมอ่ะ จริง
จ้า
แล้วก็ หนูก็ขอขอบคุณพี่แฮปปี้กับพี่อีดอะค่ะที่มา featuring กับหนูอะค่ะ
โอ้ย
เป๊ะเป๊ะ
เพราะว่าหนูรู้ว่าที่จริงแล้วเนี่ยเออมันก็เป็นอะไรที่แบบว่า มันก็เป็นอะไรที่แบบ
คิดเอาไว้
พี่อะมาช่วยหนูอะแล้วแบบ พี่อะเวลาพี่ออกมาซ้อมข้างนอกเงี้ยกรอบกระจกอะไรเงี้ยหนูก็รู้ว่ามันแบบมันร้อนแต่พี่ไม่เคยบ่นอะมันร้อนมันแบบมันเหนื่อยหนูก็รู้แต่คือ พี่ก็ซ้อมพี่ก็เหนื่อยอะไรเงี้ยหนูก็รู้พี่หนูก็เข้าใจพี่อะไรเงี้ยแต่พี่อะไม่เคยแบบไม่เคยให้หนูเห็นว่าพี่อะเหนื่อยอะไรเงี้ยทั้งที่แบบ มันแบบพี่มาช่วยหนูอะไรเงี้ยค่ะหนูก็ดีใจมากๆเลยที่แบบ เออพี่แบบ มาช่วยหนูอะค่ะ
โอเคโอเค
แล้วก็
โอเครักเหมือนกัน
หนูว่าหนูว่ารักพี่ทุกคนเลยอะตอนแต่ก่อนอะหนูว่าเข้าใจว่าพี่พี่พี่กิตอะไม่รักหนูอะไรอย่างเงี้ยเออแต่พอแบบวันนั้นนะที่ที่พี่กิตพูดอะไรในในเนี่ย ที่พี่ออกไปอะค่ะที่พี่พูดอะไรเงี้ยหนูก็เออเราเข้าใจผิดอะไรเงี้ยแล้วแบบตอนเนี้ยหนูก็แบบ
ไอ้ก้านนั้นมันบัง มันต้องไปยืน
อะไร
ฮะ
อะไร
ก็แบบก็ดีใจอะโอ้ย ก็ดีใจจริงๆอะแล้วแบบยังไงถ้าเกิดหนูออกจากบ้านไปอะไรอย่างเงี้ยหนูก็ จะ
คุณรู้เรื่องวันนี้
คือยังไงถ้าเกิดออกจากบ้านไปยังไงอ่ะเดี๋ยวออกไปเจอกันแน่ๆอะไรอย่างงี้ใช่ไหมพี่ก็แบบหนูก็จะ เป็นไงดีโอ้ยคุณครูหนูนึกไม่ออก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
จบไม่ลงจบไม่ลง
พูดที่รู้สึกพูดพูดตามที่รู้สึก
ก็แบบ
จุด landing
ก็แบบเออแต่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 พอ
เอาเหลือห้าวิหมดแล้ว
อุ้ยคุณครูแป๊บนึงนะคะแต่ว่าหนูอ่ะเฮ้ย
ตั้งใจแล้วกัน ตั้งใจเต็มที่นะ
ฮะ
ตั้งใจ
เออหนูหนูก็จะตั้งใจอ่ะแล้วก็แบบว่าก็แบบเห็นหน้าพี่ๆอ่ะเหมือนพี่มาเติมพลังให้อ่ะแบบเออแบบมันมีพลังขึ้นมาทำให้หนูแบบ
เต็มที่
พยายามเลื่อนออกมาได้ไหม
ได้ครับ
ทำให้หนูว่าแบบยังไงอ่ะแบบ
ต้องเอาโคมเอาโคมออก
จากที่ท้อเลยก็เห็นเออพี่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 ๆอ่ะหนูรู้สึกว่าอยากให้แบบอยากอยู่ว้ายอยากคือว่าพี่คุณครูอีกนิดนึงค่ะคุณครูว่าว่าพี่โอ้ค่ะคุณครูว่าพี่พี่ๆอ่ะเออออกไปแล้วที่ครั้งที่พี่ก็อยากทำต่ออะไรเงี้ยแต่หนูก็คิดว่ามันไหนๆหนูว่าได้มีโอกาสอยู่อยู่แล้วเนี่ยเขาเปิดโอกาสให้เราแล้วเนี่ยหนูก็จะทำเต็มที่อ่ะพี่ยังไงหนูก็จะทำแทนที่นะหนูก็ยังรักพี่เหมือนเดิม พี่อย่าลืมหนูนะ
ไม่ลืม
ตามหนู
มาทวง
ไปโอเค
โอเค
วางไว้บน
งงๆ
วางไว้บนเก้าอี้เลยลูก
อีสังงงเลยนะ
bye bye นะ
เดี๋ยวพรุ่งนี้
ซอนยังซิงซอนยังซิง
ทำหน้าแท็กซี่ก่อนเร็ว
เซ็กซี่นะ สนามหุ่นดีที่สุดในบ้านเลย